เฮ้ย
เฮ้ยกินกินเฮ้ยได้เว้ยได้เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
สองสามโลอยู่
เย้วันนี้วันนี้กล้าโชว์เว้ยวันนี้กล้าโชว์
ของเล่นใหม่
เบ็ดปากกา
สั่งมาจาก Shopee Lazada
จะใช้ได้จริงเหรอ
ไม่รู้อะเนี่ยแค่นี้เองนะจริงๆถ้ามันใช้ได้จริงอะเรา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแค่นี้จบ รอบก็น่ารักอะ ก็จะมีเขาจะมีชุดไอ้นี่มาให้ด้วย ชุดอุปกรณ์ทุ่นแล้วก็เหยื่อปลอม
มีให้ครบชุดเลยอ่ะ
แล้วก็เอ็น
เออดีว่ะ
เหยื่อปลอมให้มาสองตัว
เย้
ถ้าปลากินเนี่ย มันจะ เอาอยู่ไหมนี่ ใช้ไงวะ
ดึงแล้วบิดป่ะ
เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย
น่าจะเมตรหนึ่งอ่ะ
ได้อยู่เมตรนึง
เออ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ คลองเล็กๆริมทางรถไฟ
เออ เลยทดลอง
ลองเทสเหยื่อนี่ด้วยแล้วคือ
โคตรมินิอ่ะ
ใช่ลอกเวสซะด้วย ที่เรามาตกตรงนี้เพราะเราไม่อยากเจอใครไม่อยากแบบมีคนอื่นไง
อืม
ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีปลาไม่มีแต่ มันล่มต้นไม้ใหญ่แล้วก็ ริมทางรถไฟไม่มีคนเลย
ออกแนวสมถะเนี่ย
แล้วมันมีอะไรวะเนี่ยมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้อ่ะตอนตีอ่ะตอนตีไง
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นปุ่มแบบไอ้นี่
เบรกอ่ะ
เบรกเราต้องกดแล้วมันจะไปกด spool แบบเป็นนวดอ่ะ
อ๋อ
ก็มีฝั่งนี้ ไม่ฝั่งนี้หมุนได้ อ๋อเบรกเว้ยนี่เบรกอยู่ด้วย
เหมือนแบบว่าเปิดเบรกเงี้ยนะ
ใช่แต่ถ้าอันนี้เราก็ต้องปล่อยให้ปลามันดึง
เออ
มันจะไม่มีระบบแบบนี้มันเป็นระบบแมนนวล ประกอบกันเสร็จแล้ว ใช้ทุ่นที่เขาให้มา
จะ ใช้ของเขาหมดเลยนะ
ใช่ใช่ โยนยังไงอ่ะมันไม่มีปุ่มให้โยนอะไรเลยอ่ะ ลองลองลองดูนะ
เออลองเลย
คลายเบรกก่อน โอ้มันโยนยากอ่ะนี่ก็ปรับจนจนหลุดแล้วเนี่ย ใช้ได้จริงไหมวะ เดี๋ยวมีหน้าให้เหยื่อปลอมมาด้วยนะ
ตีไม่ไปไหนเลยเฮีย เหวี่ยงเส้นเดือนแทบขาดเลยเฮีย
ปกติก็ตกก็ไม่ค่อยจะได้ปลาอยู่แล้ว ทุ่นที่เขาให้มาแบบ รับน้ำหนักให้เดือนไม่ไหวอะ หัวใหญ่อยู่นะ ถ้าเดือนตัวขนาดนี้ ดู เฮ้ย แต่จมอ่ะ ขึ้นเรือให้มาแบบ ไม่มีแรงเรี่ยวแรงเลย วันนี้เราจะมาเทสเหยื่อเบ็ดปากกา เดี๋ยวถ้าตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันไม่มีปลาเดี๋ยวเราจะย้ายหมาย แต่มันตกหน้าดินไปซะแล้วอุตส่าห์ใส่ทุ่น
เอาจานต้นเรียบร้อยแล้ว
เราว่าต้นไม้ ต้นไทรด้วยอย่างเหนียวอ่ะ มันจะมีแบบโอกาสกินคามือไหม นี่ ฝา มันจะเอามาต่อตรงนี้ เพื่อให้ด้ามคันยาวขึ้น
อ๋อ
มีเบรกอยู่นี่ เนี่ยเบรกมาดูเลยหมุนแค่นี้ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็จะหนืดหน่อย ดึงไม่ออก หมุน นี่
กันฟู่ไอ้เหี้ย
อ้าว นี่ ดึงออกแต่ยากอ่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะแน่นไปด้วย มันต้องไขคลายหน่อยเนี่ย
ตามราคาไอ้เหี้ย
ใช่ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท ทุ่นจมไอ้เหี้ย
อ้าว
ตกใจนึกว่าได้ปลา
น่าจะเป็นขี้เลนหมดเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
อืม
พี่ยังลองดิ
Overhead
ว้าว
อ๋อมันพอมันกระชากไปไวแล้วมันนิ้วเราโดนไอ้นี่
ใช่เราต้องแบบหลบด้วยอ่ะ
เอาไปไปไป
ใกล้ความจริงแล้ว ดีนะที่เรามาแบบไม่มีคนอะ ไม่ใช่กลัวโลกนะ อายเขา หรือว่าเบ็ดปากเบ็ดปากกามันมีที่ราคาแพงกว่านี้แล้วมันจะดีกว่านี้ไหม นี่เราแบบ
มันอาจจะมันอาจจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้
นี่เรากดร้อยห้าสิบมา
อันนี้มันถูก เออนี่มันนี่มันถูกมันเลยได้ หรือมันอย่างนี้วะ
ก็ต้องเอาใส่ไว้เยอะๆแล้วโยนไปทีเดียวอ่ะ เที่ยง เออ
เนี่ย
โยนเลย มันแหลกง่ายกว่า
เฮ้ยปลาแดดนี้ต้องจับกล้ามอย่างนี้เลย เนี่ยไม่ไปหมดเลยเนี่ย มันเอาไว้ให้แบบ เด็กน้อยอ่ะจะตกมั่งไง แล้วแบบเอ้ยอย่าไปเล่นคันของผู้ใหญ่เอาเด็กเอาคันนี้ไปเล่นอะไรเงี้ยเด็กมันก็ตก
อืม นั่นแหละ
เด็กได้ถือแค่นี้ก็เอาแล้วเด็กมันก็ดีใจแล้วตอกกันแบบนี้
อืม
เนี่ยปลา
ใช่แต่ตอนแรกที่เรามานั่งกันตรงเงี้ย
อ่า
พี่ยังเขาบอกว่าเห็นปลาแรดหรือปลานิลไม่รู้ขึ้นสรุปตะกี้นั่งดูแล้วไม่ใช่ทั้งปลาแรดปลานิลเลย ปลาปลาซักเกอร์
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ซักเกอร์
ซักเกอร์
หรอ
ตัวดำแล้วหางแบบพลืดเลย
หรอ
สรุป โดนพี่ยังหลอกมาอีกแล้ววันนี้
ไม่ใช่นินเหรอวะ
โดนพี่ยังหลอกมาอีกแล้ววันนี้
เฮ้ยเกิดแดกคันนี้เฮียกูโยนทิ้งไงนะกูไม่กล้าไม่กล้าปลดเบ็ดมัน ขยะแขยงเฮียถ้าตัวเล็กอะพอจับได้ตัวใหญ่ไม่กล้าจับ
อืม แม่งอย่างกับแบบปลาชุดเกราะ
เออ ไอ้กินทำไมกินได้แต่ว่าไม่กล้าจับ
อืม สรุป
เฮ้ยกัดกินกิน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กินกินเฮ้ยได้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้เป็นปากกาได้เว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ปลานิล
เบ็ดปากกาได้ใช้ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย เฮ้ยสำเร็จ สำเร็จเฮ้ยสำเร็จเว้ย เฮ้ยเอ้ย
เบ็ดปากกา
เฮ้ยเป็นปากกาเป็นปากกาไม่กินเว้ย เฮ้ยสำเร็จ
เอ้ย
สำเร็จ
ไหนดูดิเป็นไงสรุป แต่
เฮ้ย
ลอกแต่ละแกเราไม่ได้วัดอ่ะ ดึงไม่ขึ้นมาเลย
ดึงแม่งขึ้นมาเลย อยู่ที่แม่งกระตุกไอ้สัตว์
ลองดูดิว่ามันรับน้ำหนักปลาตัวขนาดนี้ได้ไหม
เออเออลองยกดิ
เฮ้ย
เฮ้ย action สวยอยู่
ไม่ดึงขึ้นอยู่นะเนี่ยดูดิ
เออ
เฮ้ย
ได้อยู่
ตัวแรกครับ
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ย
ปลานิลไซส์เขาเรียกอะไรเนี่ยไซส์แดดเดียวเลยนะ
อะไรเนี่ยเดียว เอ้ยสำเร็จสำเร็จ
ร้อยห้าสิบบาทกับปลาหนึ่งตัวแล้ว
เออ
ดูดิวันนี้เบ็ดปากกาจะทำงานได้กี่ได้ดีไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยกูได้แล้วเว้ย เฮ้ยแค่ เฮ้ยได้แล้วอ่ะ ไอ้กูได้เว้ย
เห็นไหม
เฮ้ย จับสายลากขึ้นมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยได้เว้ยเอาอยู่เว้ย
เด็กอะ
เท่เอาอยู่เว้ย นี่
เฮ้ย
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ใช้ได้เหรอไฟเนี่ย
เออ
สองตัวแล้วนะ
เฮ้ยไปคันนี้เฮ้ยคันนี้มันแดกดีว่ะ
แล้วคันใหญ่อะนิ่งเลย แต่เราต้องนั่งเฝ้าเพราะงั้นมันลากเบ็ดตกน้ำเนี่ย
เออ ใช่ต้องต้องถือ
ไอตัวแรกอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่
ไอตัวแรกอะ ถ้าแบบไม่จับไว้อะไปแล้ว
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย ดูดูเทียบไซส์ดิเทียบไซส์ดิ เฮ้ย
กับฝ่ามือเลยนะ
เฮ้ยฝ่ามือ ทำไปเล่นไป เฮ้ยได้ว่ะยังเป็นปากกาไม่เอาเรื่องว่ะ
หลักการในการเอาปลาเข้าชังคือ
ยังไง
อยู่ห่างน้ำที่สุด
เดี๋ยวหลุดกลายเป็นปลาช่อนหนึ่งแล้วก็นิลสองแล้วนะ
ตรงนั้น ใช่ ได้ได้กับข้าวแล้ว
โอ้สบายแล้ว
เปลี่ยนเลย
จานต้นอะมั่งเว้ยจานต้นอะมั่งเว้ย
แต่วิธีการโยนคือเราศึกษาแล้วคือต้องดึงออกมาเยอะ
อ๋อ
ทำอะไรจับไม้ไผ่ก็เป็นกระบี่
เออ แต่พอกินแล้วมันคือรู้ปุ๊บแล้วก็คือเอาได้เลยไง
ๆใช่
เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
อ๋อเขาจะจะ เอาเรื่องเว้ย
สองแต้มพอ
สองแล้วสองแล้ว เหมือนจะตอดอ่ะ
จะตอบแล้ว
เฮ้ยเหมือนสายจะวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายวิ่งสายวิ่ง นี่ไงเล่านี่ไงเล่า
นี่ไงตัวที่สามมาแล้ว
นี่ไงเล่าตัวที่สามมาแล้วโอ้ยแค่ เฮ้ยแม่งได้ว่ะเหี้ย
แล้วก็เฮ้ยโอ้มันไปพันกับคันอื่น
ได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยลืมปิดเบรก
เดี๋ยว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 
ยกขึ้นมาเลยเนี่ย
เอ้ย
เอ้ยโอ้โหไซส์
เอ๊ะ
ไม่ธรรมดา นี่ ตัวที่สาม
มาอีกแล้วตัวที่สาม
ยังใช้ไส้เดือนตัวเดิมอยู่เลยนะ
เออ
ไส้เดือนยังตัวเดียวอยู่เลย
เนี่ยเดี๋ยวผสมเพิ่มหน่อยอ่อยเรียก
อืม
ไอ้เหี้ย ตัวที่สามแล้วอ่ะ
นี่อย่างนี้ผมเอาไปทำหมายใช้นะ
ใช่
เออ เฮ้ยแม่งหมานว่ะเหี้ยเบ็ดปากกา
นี่กลายเป็นกูได้หมายปนินใหม่เว้ยเฮ้ย
สามแต้มแล้ว
ไอ้เหี้ยไซส์ดีกว่าหน้าโรงเรียนครั้งที่แล้ว
คืออันเนี้ยคือเราไม่ได้ตั้งใจเห็นแบบเออ เราไม่มีคนดิ
อืม
เดี๋ยวไส้เดือนตัวเดียวมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งหมานว่ะ
คุณลอยไปต่อแล้ว คุณก็ยังมีต่อแล้ว ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว แต่ไม่จมหรอก อยู่อยู่
อยู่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  อยู
ไซส์ดีๆนี่เลยวะ
่
นี่ไซส์สวยนะที่เนี่ย
เฮ้ยสวยว่ะ อยู่อยู่
ไหนโชว์ดิพี่ไอ้ นะ
นี่
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ไซส์นี้เท่านั้น
นี่
นี่
เฮ้ยไซส์สวยๆหมดเลย
แม่
วัดวัดปลายไงให้แมสหายเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว เกือบไป แต้มนี้เท่าไหร่แล้วพี่
สี่สี่
สี่แล้ว
สี่แล้วสี่แล้ว
เย้ หมายนี้สนุกอยู่ เฮ้ย มันออกมาได้แล้ว หมา
เฮ้ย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  โอ้โหเอ้ยเช็ดแค่
นะครับ
นี่ไงเล่า
จบ
อืมเผลอไม่ได้เลย ปลาอะไรอะ
ปนินปนินปนิน
นี่ครับนี่มันนี่มันนี่มันนี่
เบ็ดกับล่วงน้ำ
ไอ้เหี้ย เปิดแป๊บเดียวเองอะ
เออ
ดูเวทด้วยดูเวทด้วยนี่เอาอยู่เว้ยเอาอยู่
ขึ้นนะ
กำแรงๆเลยกำแรงๆรวบแรงๆเลยเออ เอาอยู่เว้ย ไปไม่ทัน ได้อีกแล้ว เล็กลงมานิดนึง ไอ้โก โก ได้กันตัวนึง ดีนะกูไปนั่งเก้าอี้มึงพอดีอ่ะ
ไม่
งั้นเมียแม่งเอาเบ็ดไปแล้ว
กี้จะไปหาไข่ จะไปหาไข่ควง
เออสายเอ็นมันเข้าไปนี้ไงแล้ว
สายเอ็นเข้าไปในนี้มันอันนี้ไม่ได้
ไอ้โกไปเอาไงควงดิกูไปนั่งเก้าอี้มึงพอดีสัตว์พอจับปุ๊บแม่งตึงเลยเฮีย
เฮ้ย เขาเรียกมันหมานแล้วเนี่ยคันเนี้ย
เออ
เฮ้ย เอามาเล่นไป หนึ่งตัว
หกแล้วมั้ง
หกแล้วหกแล้ว หกหกตัวแล้วนะ คันนี้คันเดียวอ่ะห้า
เออ
ไม่รู้อ่ะ เพิ่งจะโยนไปตะเกีย
เห็นมันก็ตกแล้วเมื่อกี้นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นมันก็ตกแล้วเมื่อกี้นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่ไงล่ะโอ้โหยัดเข้
หมุนไม่ทัน
อัตโนมือเลยโอ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่เพิ่งลงไปตะเกียคันนี้มันหมานจังวะ
เอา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 
เอาหลุดไปแล้วเหรอ
อืม เฮ้ย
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 เฮ้ยอ๋อปลาลุกขึ้นเหรอ
เหมือนถูกหลุมมันอะ น่ะน่ะ มาแล้วนะ อุ้ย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  เหมือนใหญ่ว่ะ เออ
โอ้ยสวยสวยแล้วสวย เฮ้ย
เย็ด
ได้เดือนตัวตัวเดียวแล้วเนี่ยตกปลาได้สี่ตัวแล้วอ่ะ
เออ ไอตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ใช่เก็บสายกัน
เก็บสายเก็บสายก่อน ล็อกเบสดิอ่ะ นี่ คันนิดเดียวแม่งเอาอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
น่าปิดเบรกได้ด้วยนะที่มันปิดปิดได้เหมือนกันนะ
แน่นอนว่ะ ได้ช่อนมาจากไหนไม่รู้อ่ะ แต่ต้นมาตีช่อนบวกอีกหนึ่งครับเป็นปลาช่อนสองตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ครับวันนี้
เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เริ่มร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้ เรียนเทียครับ ปลานิลบ่อธรรมชาติให้สวยๆเลยนะวันนี้
สุดยอดวันนี้หมานมาก
นี่ประสบความสำเร็จ
วันนี้หมานมาก
กับคันเบ็ดปากกา กับคันเบ็ดปากกา เฮ้ยเอาเรื่องนะ เนี่ย
ผมเลยอ่ะ
จริงๆคันอื่นอ่ะ สองสามตัว แต่ทั้งหมดอะคันนี้เลยนะ
ใช่
สองสามโลอยู่แบบเนี้ย
เย้วันนี้วันนี้กล้าโชว์เว้ยวันนี้กล้าโชว์เว้ย เย้
เฮ้ย
โอ้ย
ไซส์สวยๆนะไซส์เกือบฝ่ามือฝ่ามือหมดเลยนะ
ใหญ่อยู่ ใช่
แล้วก็มีเมื่อเช้าปลาช่อนแล้วก็แถวเนี้ย ที่ต้นไปตีปลาช่อนมาได้อีกตัวเลย
เออ
เนี่ย หนักอยู่เนี้ยกระชังมันใหญ่ไงมันเลยดูน้อยจริงๆถ้ามันกระชังเล็กก็เต็มกระชังแล้วเนี่ย
เออแล้วกระชังน้อยอ่ะเต็ม
ตกปลาได้จริงนะสรุป แต่ตัวใหญ่ไม่รู้
อืม
ร้อยห้าสิบบาทใน Shopee Lazada ไปดูได้
โอเคถือว่าประสบความสำเร็จกับ
งั้น
เบ็ดปากกา
นี่ แล้วก็เอาลอกออกแล้วก็ เก็บ จริงๆคันมันแค่นี้เองนะ
อืม
แค่ฝ่ามือเนี่ย พกสะดวก เอาไว้ตกเล่นได้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอากูด้วยนะครับเที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อน
นี่เบ็ดปากกา
แล้วเจอกันครับ นี่ลอกเบสไปโอ้ยโอ้ยกลับลงน้ำแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยหลุดหลุดหลุด
กลับบ้าน ไปทำปลากินดีกว่า